อืมเท่ว่ะ
กระบี่มือหนึ่ง
อยู่แล้ว
รายการต่อไปพบกับเกมพันหน้า
อืมหล่อหล่อหล่อ
Action
โอ้โหถั่วเข้าปากเลยอืม
Action
โอ้โห สาวมาโชว์ใหญ่เลยนะ
ผมรักสาวฮะ
โอ้ยผมก็ชอบเหมือนกัน
ใครจะรับฮะ
โอ้ รับได้เหรอรับได้เหรอ
ใครจะรับครับ
โอ้รอเลย
ใครจะรับผมรับ
แต่ต้องบอกพี่เขาโยนช้าๆนะพี่จะได้ถ่ายแผนไปได้ทัน
อ๋อมันมีกติกานะฮะ
ครับ
รับได้ก็ฟรีนะฮะ
อ๋อ
รับไม่ได้
ขึ้นอยู่กับตัวเราใช่ไหมครับ
ใช่ฮะรับไม่ได้ก็เสีย20 บาท
ยังไม่ล้างเลยครับ
ไม่ต้องล้างฮะ
เอาไงโบ๊ทจะให้ไปถ่ายจากด้านหลังไหม
เอาใกล้เอาไกลแค่ไหนอ่ะ
ไปเลย พอ ตรงนั้นเลย โอเคสวย beautiful
เราต้องขยับหรือเปล่า
ฟุกเวิร์กดีครับ
สั่งมา
ไปซ้ายรับซ้ายไปขวารับขวาตรงกลางเฉยๆ เข้าใจยังฮะ ถ้ามอเตอร์ไซค์มาก็ชนมากไปเลย อ๋อเดี๋ยวกินน้ำก่อน
แดงย้อมใจด้วย
ความรู้สึกเป็นไงครับ
แปลกดี
ระวังมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับครับ โอ้ยมีกินเหล้าย้อมใจก่อน
กลับไปตัดต่อเองนะครับเมื่อกี้สั่นมาก
ไม่เป็นไร
แวบ ช่วงรอเจ๊
ได้เลย Are you ready? Mexico City. โอเค yes โอเค ฮัลโหล ready 3 2 1 เฮ้ยเดี๋ยวเว้ยกำลังจับอยู่ โอเคพร้อมครับผม พร้อมนะครับ Ready satu dua tiga อ้าวไม่ใช่ภาษาอิสลาม Satu dua tiga action ก็ผมบอกแล้วอย่าวิ่งไงให้อยู่เฉยๆมันก็เข้าแล้ว เอาใหม่ไหมเอาใหม่แหมอุตส่าห์บอกแล้วแหมพร้อมยังครับ อย่าวิ่งนะ Ready and yes man Satu dua tiga action Go
เอามาใส่ถ้วยธรรมดาแล้วกัน
โอ้ย
ขอบคุณครับ
สรุปแก้วนี้60
อ๋อไม่ถึงโอ้โหอุตส่าห์สวยๆแล้ว
บอสเป็นคนแรกที่
ที่รับไม่ได้
ไม่ต้องขึ้นหน้าหน่อยไง
ตะกี้บอกมาซ้ายไปซ้ายมาขวาไปขวา
ไปซ้ายไปซ้ายมาขวาแต่ถ้ามันไม่ถึงก็ขึ้นหน้าหน่อยถ้ามันเร็วก็ถอยหลังหน่อยแหมอุตส่าห์บอกแล้วนะ
เป็นคนแรกที่รับไม่ได้นะเนี่ย
จริงมาก
ของพี่ก็นี่สองลูกสองลูก
ไม่กินเลยครับ
จะกินแล้วครับ
สงสารน้องแล้ว
กินในรถมา
วานิลา
ในรถไหมโบ๊ท
เอาที่รถใช่ไหม
พอยังพอยัง
อ่า
วิดีโอค้างอยู่
ไปถ่ายดูต่อก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้เต็มเอาให้ยาว
เมมเยอะเมมเยอะ เมมเยอะ แล้วเอา
มดเป็นคนแรกที่รับไม่ได้นะ
ช่วยกันประณามครับต้องช่วยกันชี้นิ้วประณาม
เขารับได้กันทุกคนเลย
พี่พาใครมาบ้างพี่
ต้องถามน้องก็สิ
เอาสองถ้วย
โอ้โหอันนี้ยังมีสไลด์ครับไอติม
สไลด์ข้อมือนี่
<laughs>
จบครับ